เช่นเดียวกันครับจากประสบการณ์ที่ได้ไปเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายองค์กรในการจัดทำ Skill Matrix เนี่ยนะครับ มันจะเริ่มต้นจากการที่ องค์กรต่างๆนี้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องตอบโจทย์หรือตอบสนองต่อข้อกำหนดของมาตรฐานระบบคุณภาพนะครับโดยเฉพาะมาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า จริงๆเนี่ยก็ตั้งแต่เวอร์ชันก่อนก่อนหน้าแล้วนะครับตั้งแต่ เวอร์ชันแรกๆเลยที่ได้คุยกันในเรื่องของการที่คนทำงานเนี่ยจะต้องมี สิ่งที่เรียกว่าความรู้ ทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นต่อการทำให้งานได้มาตรฐานนะครับทำให้งานได้บรรลุข้อกำหนด ที่จะต้องตอบสนองกับความต้องการ ของลูกค้านั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ Skill Matrix รวมทั้งเรื่อง Competency ด้วยนะครับจึงเกี่ยวข้องกับ ISO อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และ ISO ที่ว่าเนี่ย คือ ISO เก้าพันหนึ่ง นะครับ คราวนี้ก็เลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจ ในรายละเอียดกันสักนิดนึงนะฮะแต่ก็จะไม่ลงรายละเอียดไปถึงเรื่องข้อกำหนดอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ เพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าทำไมหลายองค์กรเนี่ยจึงสนใจที่จะทำเรื่องของ Skill Matrix และบางองค์กรก็ทำเรื่องของ Competency แล้วสองอันนี้มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับซึ่งนั่นคือหัวข้อส่วนหนึ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งในตอนนี้และตอนต่อๆไปนั่นเองนะฮะคราวนี้ ข้อกำหนดของระบบมาตรฐานคุณภาพ ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้าเนี่ยนะฮะมันพูดถึงเรื่องของความสามารถ อันนี้คือคำแปลเป็นภาษาไทยนะฮะที่แปลแบบออกมามาตรฐานเลยนะครับ ใน เอช อาร์ ของเราเนี่ยเราเรียกมันว่าสมรรถนะเพราะคำภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า competence นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก เอช อาร์ เราสักนิดหนึ่งเนาะเพราะ เอช อาร์ เราจะคุ้นๆกับคำว่า competency มากกว่านะครับ ในข้อกำหนด เจ็ดจุดสอง เนี่ยจะพูดถึงว่าองค์กรจะต้องกำหนดความสามารถที่จำเป็นของคนที่ทำงานภายใต้การควบคุมที่มีผลต่อสมรรถนะและประสิทธิผลของระบบมาตรฐานคุณภาพแปลว่าจะต้องกำหนดว่าคนเราจะต้องมี competence ภายใต้ การควบคุมครับ ที่มันมีผลต่อสมรรถนะหรือมีผลต่อประสิทธิภาพของระบบบริหารคุณภาพ เนี่ยครับคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงจะต้องมา เรียนรู้กันไม่เรื่องของ Skill Matrix ก็เรื่องของ Competency นะครับนอกเหนือจากนี้ตามข้อกำหนดข้อ B วงเล็บเนี่ยนะฮะยังบอกได้ว่า ต้องทำให้มั่นใจว่า คนเหล่านี้หมายถึงตัวพนักงานนะฮะมีคุณวุฒิตามพื้นฐานการศึกษา การฝึกอบรมหรือประสบการณ์ที่เหมาะสมนั่นคือส่วนที่จะต้องไปกำหนดไว้ในเอกสารที่เรียกว่า job description นะครับซึ่งจะเป็นเอกสารที่สำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ หา skill ออกมานั่นเองนะฮะ คราวนี้ ข้อกำหนดเนี่ยมันบอกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับว่า คือองค์กรจะต้องกำหนดความสามารถไม่พอนะ จะต้องทำให้มั่นใจว่าพนักงานมีความรู้ มีการฝึกอบรมมีประสบการณ์ที่เหมาะสมด้วย และจะต้องประยุกต์ใช้ นะครับทำให้ได้มาซึ่งความสามารถที่จำเป็นและประเมินประสิทธิผลแปลว่าเราต้องการดูผลลัพธ์ของงานเป็นด้านหลักเลย เราต้องการดูรับผลลัพธ์ของงานเพื่อไปสะท้อนว่าตกลงเนี่ยเขาเขาทำงานได้ตามเป้าหมายตามมาตรฐานตามข้อกำหนดที่ระบุไว้หรือเปล่า และแน่นอนครับ อย่าลืมว่าผลของงานที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องมาจากการที่เขามีความสามารถที่จำเป็นนะคือมี competence ที่มันจำเป็นแต่เนื่องจากว่า ข้อกำหนดของระบบมาตรฐานเนี่ยนะครับมันไม่ได้ลองมาซูมดูนะมันไม่ได้บอกชัดเจนว่าเอ้ยองค์กรคุณจะต้องทำระบบ Skill Matrix นะองค์กรคุณจะต้องทำ Competency นะเพียงแต่ว่า ในองค์กรอย่างโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆแห่งเนี่ยเขาก็จะคุ้นๆกับเรื่องของการทำ Skill Matrix กันมากกว่า ในองค์กรอย่างในธุรกิจบริการในสำนักงานอย่างเงี้ยเขาก็จะโฟกัสกันในการทำ Competency มากกว่าเรื่อง Skill Matrix เนี่ยก็จะไม่ค่อยทำกันมากนักนะ ในหลายธุรกิจที่ผมคุ้นเคยนะอย่างในธุรกิจบริการเนี่ยเขาจะสนใจกันเรื่องของการทำ competency มากกว่าอย่างไรก็ดีมันไม่มีข้อกำหนดการตายตัวหรอกครับผมว่านะมันเป็นความรู้หรือภูมิรู้ของคนที่ทำงาน เอช อาร์ มากกว่า ว่าจะหยิบยกเรื่องไหนมาทำในบางธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจแบบ trading ซื้อมาขายไปเนาะ ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นตำแหน่งงานในบางลักษณะที่มันเป็นงาน routine มากๆเลยนะเช่นพนักงานยกของพนักงานจัดเรียงสินค้าอย่างเงี้ยเราใช้ Skill Matrix ในการดูเขาก็ได้ครับส่วนตำแหน่งพนักงานที่มีคุณวุฒิตั้งแต่ระดับปริญญาตรีขึ้นไปในขณะที่ตำแหน่งก่อนหน้านี้เมื่อที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นพนักงานวุฒิมสามมหกปวชปวสก็ทำงานได้ไม่มีประเด็นอะไรแต่พอเป็นพนักงานในวุฒิปริญญาตรีเนี่ยหรือพนักงานที่เรียกว่าระดับ officer เนาะ ก็ให้ใช้ competency ในการประเมินเอาแบบนี้ก็ได้ครับหรือแม้แต่พนักงานในบางตำแหน่งซึ่งต้องอาศัยคุณวุฒิพื้นฐานระดับปริญญาตรีนะแต่งานมีลักษณะเป็นงาน routine มากๆเลย ก็สามารถใช้ Skill Matrix ในการประเมินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาหรือ ไปใช้ประโยชน์ในการประเมินผล การปฏิบัติงานของพนักงานก็ได้นะ หรือจะเอาไปผนวก ไปผสมผสานเรียกว่าเป็นไฮบริดกับตัว Competency ก็ได้นะเพียงแต่ความแตกต่างกันมันมีตรงที่ว่า Skill Matrix เนี่ยจะคุยถึงเรื่องของความรู้ทักษะ ในขณะที่ Competency เนี่ย จะเป็นความรู้ประกอบทักษะและเป็นพฤติกรรมการทำงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ครับดังนั้นอยู่ที่เราจะเลือกแล้วครับแต่ผมแนะนำเนาะว่า ในแต่ละองค์กรเนี่ยพิจารณาให้ดีครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะทำระบบ Skill Matrix ที่ในตำแหน่งใดบ้าง ซึ่งโดยปกติแล้วนะ ก็จะทำ Skill Matrix เนี่ยสำหรับพนักงานในระดับปฏิบัติการจริงๆอะ่ะ แล้วก็เป็นตำแหน่งงานที่มีลักษณะที่เรียกว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับข้อกำหนดผลิตภัณฑ์ หรือเกี่ยวข้องโดยตรงกับ Product Standard นั่นเองนะครับ เนี่ยนะคือโจทย์ที่จะต้องตัดสินใจคราวนี้ว่า หรือจะใช้ระบบ Competency ไปเลยก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าจะทำ Competency หรือทำ Skill Matrix เนี่ยต้องดูความแตกต่างกันนะ เพราะวิธีคิดจะไม่เหมือนกันนะครับ ในวิดีโอชุดเนี่ยจะคุยกันถึงเรื่องของ Skill Matrix เป็นด้านหลักเลย แต่มีวิดีโออีกชุดหนึ่งที่ผมจัดทำครับ คุยถึงเรื่อง Competency วิธีการสร้างวิธีการทำการกำหนดระดับทักษะโน่นนี่นั่นของ Competency แยกไว้ต่างหากเลยนะครับ ตามตัวอย่างภาพปกวิดีโอที่ผมโชว์ขึ้นให้ดูตอนนี้นะฮะ เวลาที่เราคุยถึงเรื่อง Competency เนี่ยนะครับ เราก็จะมีการวิเคราะห์งานเนาะเพื่อจะไปกำหนดความรู้ทักษะและพฤติกรรมการทำงาน ท่านสังเกตดูนะครับว่าจากหน้าเอกสารที่ท่านเห็นอยู่เนาะผมจะรวมเรื่องความรู้ทักษะเอาประกอบกันไว้นะ เพราะในมุมมองส่วนตัวผมนะ แล้วผมก็เห็นหลาย ๆ องค์กรเนาะเขาทำเอาความรู้ทักษะเนี่ยไปประกอบกัน เพราะถือว่าจะมีทักษะในการปฏิบัติงานได้เนี่ย มันจำเป็นต้องมีความรู้เป็นพื้นฐาน ก็จะได้ไม่ต้องไปแยกความรู้ช่องหนึ่งทักษะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็พฤติกรรมการทำงานอีกส่วนหนึ่ง ความรู้ทักษะประกอบกันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็พฤติกรรมการทำงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แบบฟอร์มอันเนี้ยเป็นแบบที่เราใช้ในการวิเคราะห์งานครับ เพื่อจะไปกำหนดความรู้ทักษะและกับพฤติกรรมการทำงาน ซึ่งได้คุยตรงนี้ไว้ในเรื่องของ competency อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับว่าเวลาที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ เราก็จะวิเคราะห์กันแบบง่ายๆ คือเริ่มต้นจากการระบุว่าในตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ทรัพยากรบุคคลเนี่ยหน้าที่งานหลักเขาคืออะไรนะครับ และในหน้าที่งานหลักเนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ที่คาดหวังจากงานหลักในเรื่องของอะไรบ้างก็ list ออกมาในแต่ละหน้าที่งานหลักนะครับ และเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่คาดหวังจากงานหลักออกมาแบบนั้นเนี่ยนะครับจำเป็นต้องมีคุณสมบัติที่ใช้ในการทำงานอย่างไรบ้าง ทั้งที่เป็นความรู้ทักษะและก็พฤติกรรมการทำงาน แต่ส่วนที่จะกำหนดหรือเขียนมันออกมาเป็นความรู้ทักษะเป็นพฤติกรรมการทำงานอย่างเงี้ยต้องต้องดูให้ดีนะครับ ซึ่งในวิดีโอที่ชื่อว่า Competency กับการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะครับผมได้คุยในรายละเอียดตรงนี้ไว้แล้วว่าจะทำกันอย่างไรนะครับ ก็จะไม่เล่ารายละเอียดให้ฟังในวิดีโออันนี้นะครับ เวลาเราพูดถึง competency เราก็ต้องทำความเข้าใจกันเนาะว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็น ชื่อของมันนะฮะ มันจะเป็นทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานก็ได้ ก็จะพูดถึงชื่อของมัน เช่น การสร้างประสิทธิผลของงานและการทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีความหมายของมัน มันหมายถึงอะไรหรอนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดว่าระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ ตามตัวอย่าง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เขากำหนดระดับ competency ที่ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ เนี่ยนะครับ เขาจะกำหนดไว้เลยว่าที่ระดับ หนึ่ง เนี่ย จะต้องมีตัวชี้วัดอย่างไรบ้าง ท่านดูนะครับว่าไอ้ตรง bullet นะครับ ภายใต้ข้อความที่ว่าระดับ หนึ่ง เริ่มต้นเนี่ย มี bullet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภายใต้ข้อความที่เขียนว่าระดับ สอง ชำนาญประยุกต์ใช้ มี bullet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้ข้อความที่อยู่ใน bullet นั่นแหละครับ เรียกว่าตัวชี้วัดของทักษะที่ชื่อว่าการสร้างประสิทธิผลของงานและทำงานเป็นทีม โอเคไหมครับ ถัดขึ้นไปขึ้นเหนือกว่าคำว่าระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ ท่านเห็นไหมครับ เขาจะเขียนเป็นแถบสีเทาๆไว้ตามตัวอย่างนี้นะฮะว่าพนักงานระดับ หนึ่งถึงสาม พนักงานระดับ สี่ถึงเจ็ด พนักงานระดับ แปดถึงสิบ พนักงานระดับ สิบเอ็ด นั่นแปลว่าอย่างนี้ครับ แปลว่าใน competency ที่ชื่อว่าการสร้างประสิทธิผลของงานและทำงานเป็นทีมเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราจะเอาไปดูพนักงานระดับ หนึ่งถึงสาม เราจะดูว่าเขามีการแสดงออกหรือมีการปฏิบัติ หรือมีทักษะในเรื่องต่างๆที่เป็นตัวชี้วัดในระดับ หนึ่งไหม ถ้าเราไปดูพนักงานระดับ สี่ถึงเจ็ด เขาปฏิบัติตามระดับ สองไหม ถ้าไปดูพนักงานระดับ แปดถึงสิบ ว่ามีทักษะเรื่องนี้หรือเปล่านะ เขาปฏิบัติตามตัวชี้วัดในระดับ สามไหมนั่นเองนะฮะ ท่านจะเห็นเลยว่าเวลาเรากำหนดนะครับ เรื่อง competency เนี่ย เรามักจะกำหนดโดยอิงกับตำแหน่งหรือระดับของพนักงาน เช่น competency ระดับ หนึ่ง ใช้กับพนักงานระดับ หนึ่งถึงสาม competency ระดับ สอง ใช้กับพนักงานระดับ สี่ถึงเจ็ด อย่างเงี้ย ตามตัวอย่างอย่างเงี้ย ท่านจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ในขณะที่ระบบ Skill Matrix จะคุยอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราจะไปวิเคราะห์หาความรู้ทักษะ หรือว่าพฤติกรรมการทำงานที่ต้องใช้ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเอาไปวิเคราะห์หา competency หรือเอาไปวิเคราะห์เพื่อหา skill เพื่อไปทำ skill matrix ก็แล้วแต่นะครับ ตัว เจ ดี เนี่ยมีความสำคัญมาก แนะนำเลยนะครับว่าเวลาพูดถึง เจ ดี เนี่ยนะครับ ดูในส่วนของที่ล้อมกรอบด้วยโดยสีส้มไว้นะฮะ ท่านเห็นเลยครับว่า แนะนำให้ระบุหน้าที่งานหลักหรือกิจกรรมหลักไว้ครับ แล้วก็ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ ท่านจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งที่ไประบุตัวชี้วัดผลงานของตำแหน่งงาน หรือเรียกว่า performance indicator ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าไอ้ข้อมูลส่วนนี้จะได้จากการวิเคราะห์งานนั่นเองนะครับ ดังนั้นพอเรามี เจ ดี ที่ระบุข้อมูลส่วนนี้ไว้ชัดเจนนะฮะ เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการกำหนดทักษะได้ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ แนะนำไว้เลยนะครับว่าเวลาที่เราไปดู เจ ดี ของตำแหน่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เรามักจะเห็นเนาะในตอนท้ายของ เจ ดี เนี่ยจะพูดถึง job specification หรือคุณสมบัติประจำตำแหน่งเนี่ยตามตัวอย่างเนี่ยนะฮะ มันจะแยกความรู้แยกทักษะ แยกทัศนคติหรือพฤติกรรมการทำงานไว้นะครับ โดยทั่วๆไปจะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อมากนะว่าความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานแบบนั้นนะมันใช่หรือเปล่า ตราบเท่าที่เรายังไม่ได้วิเคราะห์นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อมากนะครับ นอกจากว่าองค์กรนั้นทำการวิเคราะห์งานกันเป็นอย่างดี ผ่านมือที่ปรึกษาผ่านตาของ manager อะไรทุกคนมาอย่างละเอียดรอบคอบ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง เพราะบางทีนะ เวลาเราเขียน เจ ดี เนี่ย เราเขียนแบบที่เรานึกเอา เราไม่ได้วิเคราะห์กันเป็นเรื่องเป็นราว ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะ ในการจัดทำ Skill Matrix หรือแม้แต่การทำ Competency เนี่ย แนะนำเลยนะครับ ให้เริ่มต้นจากการที่ทำแบบวิเคราะห์งานในลักษณะแบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเรากำหนดความรู้ทักษะกำหนดพฤติกรรมการทำงานต่างๆ ไว้เรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่นตามที่ล้อมกรอบเส้นปะสีเขียวเนี่ยนะครับ แล้วเราค่อยเอาข้อมูลตัวเนี้ยไประบุไว้ในคุณสมบัติประจำตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะ อันนี้คือส่วนที่อยากจะให้คำแนะนำเป็นพิเศษนะครับ อันนี้แหละครับคือส่วนที่อยากจะให้คำแนะนำเป็นพิเศษนะครับ ส่วนของ Skill Matrix เนี่ยจะแตกต่างกันออกไป พูดให้ฟังในที่นี้เบื้องต้นก่อนนะครับว่า Competency เนี่ยกำหนดระดับของ Competency ที่เรียกว่า Proficiency Level ไว้เนี่ยนะครับ โดยอิงกับตำแหน่งของพนักงาน โดยทั่วๆไปนะครับ อิงกับตำแหน่งของพนักงาน หรืออิงตามความเชี่ยวชาญที่เราต้องการเห็นจากพนักงานในตำแหน่งหนึ่งๆ แล้ว Competency เนี่ยก็จะไปทำสิ่งที่เรียกว่า Competency Mapping คือไปบอกเลยว่าอ่ะเจ้าที่บริการลูกค้าที่เป็นพนักงานระดับ ห้า นะ จะต้องมี Competency ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม จะต้องมี Competency ในเรื่องของการใส่ใจให้บริการลูกค้าที่ระดับ สอง และที่ระดับ สอง เนี่ยจะต้องมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ หรือจะต้องมีการปฏิบัติที่พึงประสงค์อย่างไรบ้าง ก็จะกำหนดไว้ตึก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 ลงมาเลยนั่นเองนะครับ แต่ใน Skill Matrix จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของระดับทักษะของ Skill Matrix ในหัวข้อต่อๆไปครับ